การมีเงินสกุลเดียวกันนะมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับ BRICS เอาเข้าจริงๆต้องพึ่งพาดอลลาร์ คุณรู้ไหมครับการที่จะมีเงินสกุลเดียวกันนะเอาข้อแรกเลยคุณจะต้องมีอะไรครับจะต้องมีธนาคารกลาง
ค่ะ
เดียวกันทางยุโรปนะครับมีธนาคารกลางเดียวกันตอนนี้ยี่สิบประเทศแล้วครับเพราะหลังสุดมีโครเอเชีย
อีซีบี ค่ะ
อีกเจ็ดประเทศไม่เข้าแค่นี้ห้าประเทศเนี่ยแตกต่างกันเยอะมีธนาคารกลางเดียวกันเหรอนอกจากธนาคารกลางเดียวกันอัตราแลกเปลี่ยนนะครับของสิบ
ค่ะ
ยี่สิบประเทศเนี่ยจะต้องเท่ากับศูนย์มันถึงออกมาเป็นเงินยูโรไอ้นี่ห้าประเทศความแตกต่างกันเยอะชิบเป๋งเลยบราซิลก็มีปัญหาถามเลยว่าคุณจะรักษาอัตราแลกเปลี่ยน
ค่ะ
fix ซึ่งกันและกันได้ยังไง จนถึงปีนี้ BRICS เนี่ยมีบทบาทน้อยมากเลย
ค่ะ
เราจะเห็นว่าแทบจะไม่มีข่าวเลยนะครับเพิ่งจะมาปีนี้ที่เป็นที่ตื่นเต้น
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องที่สำคัญหลักๆจะมีสองเรื่องเรื่องหนึ่งขยายสมาชิกซึ่งก็ถือว่าทางด้านประสบความสำเร็จนะฮะและอย่าลืมครับทางด้านการประชุมครั้งนี้ได้ BRICS อะหัวข้อสำคัญคืออะไรแอฟริกามันชื่อ BRICS กับเรื่องของการพัฒนาแอฟริกา ถ้าเราไปดูลึกๆจีนไม่ได้แนบแน่นกับรัสเซียนะครับรัสเซียไม่พอใจลึกๆเขาไม่ได้ช่วยเหลือทางทหารกับทางรัสเซียจีนกับรัสเซียเนี่ยมีอะไรแลกกันสักเท่าไหร่ นอกเสียจากว่าหัวอกเดียวกันที่ถูกเล่นงาน
ในทางเศรษฐกิจก็เห็นความพยายามนะคะที่ทางผู้นำรัสเซียนั้นพยายามที่จะผลักดันการขยายตัวของกลุ่ม BRICS นะคะอย่างที่อาจารย์ได้ระบุไว้ข้างต้นนะคะในการประชุมสุดยอดของกลุ่ม BRICS เนี่ยมีการพูดถึงความพยายามที่จะค้าขายร่วมกันนะคะมีความพยายามในการสร้างเงินสกุลร่วมด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าเบื้องต้นอาจจะเริ่มที่การใช้สกุลภูมิภาคก่อนนะคะเพื่อทอนอำนาจของดอลลาร์นอกจากนี้ข่าวล่าสุดก็บอกว่าจะเพิ่มสมาชิกด้วยนะคะเชิญอาร์เจนตินาอียิปต์เอธิโอเปียอิหร่านซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบให้มีผลตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่เป็นต้นไปนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าก็มีการพยายามขยายอิทธิพลในกลุ่มนี้ขยาย member นะคะอาจารย์มองว่าทิศทางของอิทธิพลของกลุ่ม BRICS เนี่ยอนาคตนะคะจะกว้างขวางมากขึ้นแค่ไหนนะคะและเป็นผลบวกกับรัสเซียกับจีนขนาดไหนคะ
จนถึงปีนี้ BRICS เนี่ยมีบทบาทน้อยมากเลย
ค่ะ
เราจะเห็นว่าแทบจะไม่มีข่าวเลย นะครับ
ค่ะ
เพิ่งจะมาปีนี้ที่เป็นที่ตื่นเต้น เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสมาชิกเพราะ BRICS เนี่ยกำเนิดขึ้นมาปีสองพันหก นะครับฟังให้ดีนะครับโดยชื่อนี้มาจากนายจิม เอ่อนะครับเอ่อเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่านักการนักเศรษฐศาสตร์ของเอ่อโกลแมนซัค จิมโอนิล ในปีสองพันหนึ่งเนี่ยเขาแนะนำว่าเฮ้ยน่าจะไปลงทุนเรื่องหุ้น
ค่ะ
ในประเทศสี่ประเทศเนี่ยตอนแรกไม่ใช่ห้านะครับ ก็มีบราซิล
ค่ะ บราซิลรัสเซีย
รัสเซียอินเดียและก็จีน เพราะฉะนั้นไอ้สี่ประเทศนี้ก็เลยติดลมก็มารวมกัน
ค่ะ
รวมกันเพื่ออะไรครับขยายความร่วมมือทางด้านการค้า
ค่ะ
พอปีสองพันสิบ แอฟริกาใต้เข้ามาร่วม และหลังจากนั้นนะ ก็พูดจริงไปได้ช้ามาก เพราะอะไรครับห้าประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ความสัมพันธ์ระหว่างกันก็ยังไม่มากนัก นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือนะครับห้าประเทศนี้มันมีความแตกต่างกันเดียวพอสมควรเลยเป็นศัตรูกันด้วยระหว่างอินเดียกับจีน นึกภาพออกครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิ่งที่พอจะทำได้ ในระยะแรกๆก็คือพัฒนาเพราะว่าเป้าหมายเขาคือแกนปันพัฒนาเพื่อล้ม เพื่ออะไรก็เคาน์เตอร์กันระบบนะที่อเมริกาเนี่ยนะครับเป็นตัวนำ นะครับในระยะแรก ก็อะไรครับ จะจัดตั้งตอนปีสองพันสิบห้าจัดตั้งอะไรครับ ตัว BRICS Bank Development Bank นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องมือในการต่อสู้กับทางด้านอะไรครับทางด้านของ World Bank สองจัดตั้งเขาเรียกว่าเรื่องของอะไรครับเรื่องของสภาพคล่อง นะครับอันนี้ก็เป็นการจัดตั้งขึ้นมาแข่งกับ ไอ เอ็ม เอฟ อันที่สาม นะครับก็มีการ จัดตั้งอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง payment payment ตัวนี้ก็คือต้องการต่อสู้กับตัว SWIFT ด้านที่สี่อันนี้เป็นเรื่องของบัญชีสถิติ อันที่ห้านะครับก็มีการเรื่องสำรองอันที่หนึ่ง สอง สามสำคัญแต่ไปไม่ได้ไกลเพราะว่าแบงค์ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยตั้งใจจะเป็นการปล่อยกู้ทางด้าน infrastructure และใช้เขาเรียกว่าอะไรครับ common currency ไอตัว currency ของประเทศสมาชิกเอาเข้าจริงๆต้องพึ่งพาดอลลาร์ โอเคนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในระยะหลังนะตั้งในในตั้งแต่สงครามที่เกิดภูมิรัฐศาสตร์ความขัดแย้งระหว่างจีนกับอเมริกาความขัดแย้งระหว่างอเมริกานาโต้กับเรื่องของรัสเซียในยูเครนทำให้สองประเทศนี้นะครับ เริ่มที่จะต้องอะไรครับหันมาเร่ง นะครับต่อสู้กับอเมริกา ในทางการทูตรวมพรรคพวก นะครับซึ่งในกลุ่มนี้ก็ดีครับ เพราะว่ามันก็เกิดการขยายตัวของกลุ่มซึ่งไม่พอใจอเมริกาอย่างมากเลย ไม่พอใจที่อเมริกาเนี่ยนะครับตั้งแต่หลังสงครามโลกเนี่ยคุมโลกคุมในเรื่องระเบียบโลกนะครับองค์กรต่างๆอยู่ภายใต้แล้วก็มีการใช้ sanction นะครับ sanction ที่อเมริกาเล่นงานด้าน sanction ทางด้านของอะไรครับอิหร่าน sanction รัสเซีย sanction ใครต่อใครและสิ่งที่เขา sanction ก็อาศัยไอ้เครื่องมือที่อาศัยดอลลาร์เนี่ยเป็นเครื่องมือเช่นระบบ SWIFT เพราะฉะนั้นในกรณีเขาได้ใช้ดอลลาร์เป็นเครื่องมือในทางเป็นอาวุธ เพราะฉะนั้นจุดนี้เองก็เกิดเป็นจุดร่วม นะครับประเทศต่างๆที่กำลังพัฒนาก็ไม่พอใจอเมริกาไม่พอใจตะวันตกจุดร่วมอันนี้เองก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งเฮ้ยมันมีองค์กรไหนวะ ที่กลายก็กลายมาเป็น BRICS ไงเพราะ BRICS และยิ่งทางด้านของ ทางรัสเซียกับจีนก็มีการใช้โซเชียลมีเดียประกาศชัดเลยเราจะต้องเปลี่ยนแปลงโลกอย่าเป็นไปตามเขาเรียกว่าอุดมการณ์ของอเมริกามันก็ไปแทรกแซงอ้างเรื่องสิทธิสิทธิเสรีภาพเอาเข้าจริงๆก็คือไปแทรกแซงกิจการภายในดูสิครับเขาบุกลิเบียบุกนู่นบุกนี่เล่นงานจีนเพราะฉะนั้นเล่นงานอะไรครับอิหร่านเรื่องสิทธิมนุษยชนจริงๆก็คือเพื่อแทรกแซงแล้วก็ใช้ดอลลาร์เนี่ยเป็นตัวที่เล่นงานทีนี้ตัวดอลลาร์ที่เล่นงานนะครับมันไม่ใช่เล่นงานประเทศที่ ที่ที่มีปัญหาเขาเล่นงานประเทศอื่นที่ไม่มีปัญหากับอเมริกาแต่ว่ามีการค้าขายกับประเทศอย่างอิหร่านเขาเรียกอันนี้ว่า secondary activity primary activity คือเล่นงานประเทศที่มีปัญหาแต่ไอ้ secondary ก็คือ อย่างเช่นบางประเทศนะครับไปค้าขายกับอิหร่านค้าขายกับรัสเซียซึ่งเขาไม่ได้มีอะไรกับอเมริกาเลยอเมริกาสามารถเล่นงานประเทศนั้นได้ด้วย secondary ด้วยอาศัยกรอบของไอ้ตัวใช้ดอลลาร์โดยผ่าน สวิฟต์ ไงเพราะ สวิฟต์ เนี่ยเป็นการเชื่อมโยงกับธนาคารทั่วไปเพราะฉะนั้นจุดนี้เองเลยทำให้เกิดจุดร่วม นะครับจุดร่วมในแง่ไหนนะครับยิ่งมีอเมริกากับตะวันตกมีประวัติศาสตร์ นะครับ colonialism เพราะฉะนั้นในกรณีก็คนทำให้เกิดความรู้สึกเกลียดชังยิ่งละตินอเมริกาแอฟริกาต่างเหล่านี้เพราะที่พอเกลียดชังปั๊บคนเหล่านี้ก็หาทางไหนจะทำยังไงวะที่จะลดบทบาทของอเมริกาไอ้จุดร่วมเหล่านี้ก็คือไอ้ตรงการประชุมครั้งนี้นะครับเพราะประชุมครั้งนี้เนี่ยมันมีคนที่สนใจเพราะว่าแอฟริกาใต้เนี่ยเชิญนะฮะ ประมาณหกสิบกว่าประเทศ แล้วก็มีหลายประเทศที่สนใจนะครับอยากจะเข้านะครับแต่ว่าอีกประเภทหนึ่งก็เข้ามาเชิญดูปอเพราะสิ่งที่มีจุดร่วมก็คือว่าประเทศเหล่านี้มีจุดร่วมกันเขาเรียก
ค่ะ
Global South ก็คือกลุ่มประเทศซึ่งกำลังพัฒนาเพราะฉะนั้นไอ้การจัดตั้งอันนี้ที่กำลังขยายตัวต้องไปเคาน์เตอร์กับ จี เจ็ด ไง จี เจ็ด ก็ประกอบด้วยกลุ่มประเทศที่พัฒนา ทางด้านนี้เพราะฉะนั้นยังไม่มีฟอรัมที่เป็นการรวมของกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาสองจุดประสงค์ก็คืออะไรครับลดบทบาทของอเมริกาลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดบทบาทอเมริกาลงนั้นก็คือลดบทบาทเรื่องของดอลลาร์
ค่ะ
นะครับเป็นอาวุธเพราะฉะนั้นการประชุมครั้งนี้นะครับจึงมีหัวใจที่สำคัญนะครับอันที่หนึ่งเลยต้องขยายประเทศสมาชิก
ค่ะ
ซึ่งในระยะแรกนะครับนะประเทศ รัสเซียกับจีนโอ้โหผลักดันเต็มที่เพราะว่าอยู่ในฐานะหน้าด่านที่สู้กับอเมริกา อินเดีย กับทางด้านของอะไรครับบราซิล ก็มองในแง่ว่าเฮ้ย ถ้ามีการเร่งเร็วนะ ไอ้ประเทศห้าประเทศมันก็แตกต่างกันเยอะอยู่แล้ว มันจะทำให้เกิด dilution หมายความว่ารวมกันแล้วจะไม่ใช่ว่าดีนะมันอาจจะเกิดการแตกแยกเพราะว่าเราเองไม่มีอะไรที่มันร่วมกันยกเว้นอย่างเดียวความเกลียดชังความต้องการเปลี่ยนแปลงแต่จุดที่เชื่อมโยงยังไม่เท่าไหร่เลย นะการค้าการลงทุนเราไม่ใช่เป็น เอฟ ที เอ นะเพราะฉะนั้นในกรณีแต่ที่จุดเริ่มอาจจะเหมือนกันเลยลดบทบาทดอลลาร์เพราะฉะนั้นการประชุมครั้งนี้ มันมีหลายเรื่องครับแต่ว่าเรื่องที่สำคัญหลักๆจะมีสองเรื่องเรื่องหนึ่งขยายสมาชิกซึ่งก็ถือว่าทางด้านประสบความสำเร็จนะฮะเพราะว่าในวันนี้นะครับมีได้มีการประกาศว่าโอเคจะให้อีกหกประเทศเข้า และคุณสังเกตนะหกประเทศมีอะไรบ้างครับหนึ่งในนั้นก็คืออาร์เจนตินาอยู่ในลาตินอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ สองตะวันออกกลางมีที่ไหนเช่นเรื่องคิดดี
ใช่ค่ะ
ซาอุดิอาระเบีย ตามมาด้วยเรื่องของอะไรอิหร่าน
ค่ะ ยู เอ อีค่ะ
คู่คู่แข่งนะครับแอฟริกาเอธิโอเปีย
ค่ะ
อียิปต์ เห็นไหมยังครับ แล้วเพราะฉะนั้นในกรณีก็พูดอะไรครับเป็นการนะครับรวมนะครับประเทศทาง South และอย่าลืมครับทางด้านการประชุมครั้งนี้ได้ BRICS อะหัวข้อสำคัญคืออะไรแอฟริกา มันชื่อ BRICS กับเรื่องของการพัฒนาแอฟริกา เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราจะเห็นนะครับได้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 ชัดนะครับว่า ทำไมถึงรับอีกหกประเทศ ซึ่งก็อยู่ใน global south ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นออกมาเป็นแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่าจีนกับรัสเซียผลักดันนะครับนะครับออกมาตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องลองดูต่อ ไอ้คำว่ารับเนี่ยนะครับแล้วจะมีอะไรเป็นแก่นสาร นอกเสียจากอะไรครับ
อืม
ความสำคัญไม่ว่าโอ้โหเป็นประเทศใหญ่นะ เท่ากับประชากร
ค่ะ
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของโลก
ค่ะ
นะครับ เท่ากับไปตัว จี ดี พี ประมาณหนึ่งในสาม แต่นี่มันไม่ได้หมายความว่ายังไม่ได้ออกมาเป็นเรื่องของอะไรครับ เขตการค้าเสรีเลย การค้าระหว่างกันประเทศเหล่านี้ต้องพึ่งพายุโรปกับอเมริกาเยอะมาก
อืม
แถม
ค่ะ
จีนกับอินเดียนะครับ มันก็เป็นไม้เบื่อไม้เบา เพราะฉะนั้นนี้เพียงจุดเริ่มต้นต้องมาดูต่อว่ามันจะทำอะไรขึ้นมาได้ แต่สิ่งที่เหมือนกันที่เขาเรียกอะไรครับ เป็น common denominator ก็คือต้องการลดอิทธิพล ทีนี้ก็มาสู่อันที่สองที่ตอนแรกคือฮากันมาก จะมีเงินสกุลเดียวกัน จำได้ไหมครับ
ค่ะ
common currency นะครับ
เหมือนยูโร ค่ะ
แล้วมีการบอกชื่อ BRICS ผมก็
ค่ะ
ขำจนท้องคัดท้องแข็งเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมเองก็ศึกษาเรื่องนี้นะฮะมาตลอด
เป็นไปได้ไหมคะ?
นะครับนะฮะไอ้เรื่องการมีเงินสกุลเดียวกันนะมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับ BRICS นะครับถามว่าทำไมถึงเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
อธิบายง่ายๆ มันมีสองอย่าง ถ้าคุณจะทำแบบดอลลาร์นะครับ ข้อตกลงเบรตตันวูด แล้วก็ในกรณีนะปูตินกับทางด้านก็เอ้ย เราก็ทำเหมือนกันดิ ผูกพันเงินด้วยละทอง เราก็มีทอง แต่เพิ่มเรื่องแร่ แร่หายาก นะครับ ทีนี้เรามาดู ข้อตกลงเบรตตันวูดนะครับ มันปีหนึ่งเก้าสี่สี่เนี่ย ที่ทำให้ใช้ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินสำรอง เพราะตอนนั้นหลัง ต้องการสภาพคล่อง เพราะฉะนั้นทองประเทศเดียวที่มีสภาพคล่องเยอะและเป็นมหาอำนาจคืออเมริกา อเมริกามีทองเยอะ เพราะฉะนั้นอเมริกาทุกคนก็บอกเอาใช้ดอลลาร์เนี่ยเป็น ทุนสำรอง โดย fix กับทองไว้ที่ สามสิบห้า เหรียญ ต่อหนึ่งทรอยออนซ์นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่ไว้ใจดอลลาร์ อเมริกาบอกเอาทองไปเลย นะครับเอา สามสิบห้า ดอลลาร์คืนมา ผมจะเอาทองไปหนึ่งออนซ์ เพราะว่าทุกๆดอลลาร์ที่อเมริกาผลิตโดยธนาคารกลางจะมีทองรองรับ เพราะฉะนั้นแต่พอนานๆเข้า ภาพของดอลลาร์ติดกับทองชักหาย อเมริกาเริ่มมีปัญหาขาดดุลบัญชีเดินสะพัดมีปัญหาอะไรครับ ไปช่วยประเทศอื่นแผนมาเชล จนถึงจุดหนึ่งเงินทองเนี่ยเกลี้ยงหมดเลย แต่คนก็ยังเชื่อดอลลาร์เพราะว่ามันมันมีเรื่องของอะไรครับ เชื่อถึงขนาดใหญ่ของธุรกิจ และอเมริกาหลายคนบอกเอ้ย มันพิมพ์ธนบัตรใช่ครับ มันพิมพ์แล้วแต่เรามันเจ๊งพอมาถึงจุดหนึ่งเงินเฟ้อสูงมาก ในที่สุดนะครับทางด้านของนิกสันประกาศ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ขอยกเลิกข้อตกลงเบรตตันวูดแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่พยายามจะกลับเข้ามาใหม่ก็เรียกข้อตกลงสมิธโซเนียน หนึ่งเก้าเจ็ดสาม หลังจากนั้นดอลลาร์ลอยตัวไม่ได้ผูกพันกับดอลลาร์เพราะดอลลาร์ทุกวันเนี่ยไม่มีอะไรสนับสนุนแต่คนเชื่อเขาเหมือนกับอะไรครับบิตคอยน์ เอาอะไรครับที่สำคัญทางด้านของอะไรครับทางด้านของ
ค่ะ
BRICS ก็บอกเอาอย่างนี้ซิ ก็เอาเอาไอ้เงินของห้าประเทศเนี่ยนะครับเอา fix กับอะไรครับกับทอง แล้วก็ fix กับทางด้านของอะไรครับทางด้านของแร่หายาก
ค่ะ
เอาละครับอาจารย์ถามเลยครับทุกวันเนี่ยนะครับ ทางด้านของอัตราแลกเปลี่ยนของอะไรครับของจีนก็ยังมันย่ำแย่แล้ว
อืม
นะครับรัสเซียก็กำลังย่ำแย่ถามว่ามาถึงถ้าเกิด fix ขึ้นมา fix กับทองโดยในเพราะฉะนั้นในกรณีที่เกิดขาดดุลกำลังย่ำแย่พอย่ำแย่ปั๊บคุณต้องอะไรครับเหมือนอเมริกาทองหายไปคนเขาต้องการแลกเงินเป็น BRICS นะครับพอแลกเงินเป็น BRICS ถามว่าประเทศอื่นจะยอมเอาทองของตัวเองมาช่วยจีนไหม จบเลยครับ ถ้าอีกข้อสองไอ้นั่นเขาคือเป็นดอลลาร์พิมพ์โดยธนาคารกลางของอเมริกาไอ้นี่ไอ้ตัวเงิน
ค่ะ
BRICS พิมพ์โดยห้าธนาคารกลางจะตกลงกันยังไงวะเนี่ย เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเป็นหนังการ์ตูนครับ
ค่ะ
อันที่สองนะครับ
ค่ะ
จะทำแบบเงินยูโรง่ายมากเลยคุณรู้ไหมครับเอาง่ายๆนะครับ ทางนิว ไอตัวจิมโอเนลเนี่ยเพิ่งมาสัมภาษณ์เมื่อประสักสองอาทิตย์นี้เขาบอกให้คนที่พูดว่าเงินสกุลเดียวกันมัน ridiculous เขาใช้ตัวนี้นะครับพูดง่าย คุณเข้าใจหรือเปล่ามันขำมากเลยคุณรู้ไหมครับการที่จะมีเงินสกุลเดียวกันนะเอาข้อแรกเลยคุณจะต้องมีอะไรครับจะต้องมีธนาคารกลาง
ค่ะ
เดียวกัน ทางยุโรปนะครับมีธนาคารกลางเดียวกันตอนนี้ยี่สิบประเทศแล้วครับเพราะหลังสุดมีโครเอเชีย
อืม อีซีบี ค่ะ
อีกเจ็ดประเทศไม่เข้า แค่นี้ห้าประเทศเนี่ยแตกต่างกันเยอะมีธนาคารกลางเดียวกันเหรอแต่ก็ยังไม่ได้บอกต่อ นอกจากธนาคารกลางเดียวกันอัตราแลกเปลี่ยนนะครับของสิบ
ค่ะ
ยี่สิบประเทศเนี่ยจะต้องเท่ากับศูนย์
อืม
มันถึงออกมาเป็นเงินยูโรไอ้นี่ห้าประเทศความแตกต่างกันเยอะชิบเป๋งเลยบราซิลก็มีปัญหาถามเลยว่าคุณจะรักษาอัตราแลกเปลี่ยน
ค่ะ
fix ซึ่งกันและกันได้ยังไง
ได้ความรู้มากนะคะ ขออนุญาตกลับมาคำถามสุดท้ายที่โจทย์ของรัสเซียนะคะ จากจุดที่เราเริ่มต้นคุยกันนะคะ กับการเสียชีวิตของเยฟกินี พริโกซินนะคะ สิ่งที่รัสเซียพยายามทำในการที่จะจับมือกับกลุ่ม BRICS นะคะ ขยายอิทธิพล ลดอำนาจของเงินดอลลาร์ แล้วก็แน่นอนนะคะ ว่าส่วนหนึ่งก็คือต้องการที่จะสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจที่พังไปนะคะ จากประเด็นเรื่องของสงครามกับยูเครน กลุ่ม BRICS ที่กำลังขยายตัวอยู่นี้นะคะ ดูเหมือนกับพัฒนาการก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แม้ว่าจะมีข่าวที่น่าตื่นเต้นเข้ามาก็ตาม จะเป็นโอกาสในการที่ทำให้เศรษฐกิจรัสเซียแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ชดเชยความเสียหายจากการที่พังไปจากการถูกคว่ำบาตร แล้วก็เหตุที่เกิดขึ้นจากสงครามยูเครนได้ไหมคะอาจารย์
เออไม่ครับ ถ้าเราไปดูลึกๆจีนไม่ได้แนบแน่นกับรัสเซียนะครับ
ค่ะ
ไอ้ที่เราไปดู มันเหมือนกับเป็นข่าวที่มันวิเคราะห์โดยไม่ได้ดู
ค่ะ
จีนข้อแรกเลยรัสเซียไม่พอใจลึกๆเขาไม่ได้ช่วยเหลือทางทหารกับทางรัสเซีย รัสเซียอยากได้เหลือเกินเพราะจีนที่ให้จะเป็นลักษณะ dual use ก็คือเป็นเรื่องของ material หรือต่างๆที่ใช้ได้ทั้งพลเรือนแต่ไม่ได้ให้อาวุธ พอเขารู้ถ้าทำแบบนี้ จะมีประเด็นปัญหากระทบกับเขาในเรื่องของความสัมพันธ์กับยุโรปตนกับอะไรครับสหภาพยุโรปนะครับอันนี้ข้อแรกข้อสองคุณสังเกตดูไปพบกันรัสเซียอยากให้จีนเนี่ยสร้างไอ้ตัวท่อแก๊ส นึกออกไหมครับ แบบเดียวกับที่ Nord Stream จีนบอกว่าไม่เอาครับ เพราะลึกๆเขาบอกผมยอมทำไม เพราะผมไว้ใจคุณได้ยังไง เหมือนกับที่คุณน่ะเล่นงานเยอรมันน่ะ คุณเห็นลึกๆก็ยังครับ และคุณอย่าลืมนะครับ จีนกับรัสเซียเนี่ยมีอะไรแลกกันสักเท่าไหร่ นอกเสียจากว่าหัวอกเดียวกันที่ถูกเล่นงานนะครับ ในทางการค้า จีนนั้นต้องพึ่งพาสหภาพยุโรป สหภาพยุโรปก็ต้องพึ่งพาจีน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือความสัมพันธ์ในลักษณะที่ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นยุโรปกับจีนยุโรปนะแม้กระทั่งอเมริกาเขายังรู้อย่างยุโรปยังความรู้สึก ผมจะไม่ได้เล่นงานคุณทุกอย่าง ผม de-risking จะไม่ได้ decoupling จะร่วมเล่นงานกับอเมริกา เฉพาะไอ้ตรงที่คุณทำและเป็นอันตรายต่อฉันก็คือเรื่องของไฮเทคเพราะคุณสามารถใช้เรื่องควอนตัมคอมพิวเตอร์เรื่องของอะไรครับ เรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ประเภท high-end ทำไอ้พวกนี้คืออะไรครับ ไอ้ที่จีนทำไม่ได้ เพราะจีนทำได้ medium end เช่นเซมิคอนดักเตอร์ที่จีนทำได้นะ มันประเภทที่เขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับเอ่อเป็นเรื่องของเอ่อยี่สิบ ยี่สิบแปด นาโนมิเตอร์ ซึ่งมันยังเรียกว่ายาวหน่อยของอเมริกากับยุโรปไปถึงสองนาโนมิเตอร์
ค่ะ
เห็นได้ยังครับ เพราะฉะนั้นในกรณีของจีนทำได้แค่ยังทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นในกรณีจีนเองนะครับ ก็อยู่ในฐานลำบากเพราะต้องพัฒนาตัวนี้ไม่ใช่ของง่ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีจีนเองก็รู้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับรัสเซียยังเก่งก็เรื่องอะไรครับ เรื่องของแก๊สเรื่องของนี้แต่ในด้านอื่นๆ เพราะฉะนั้นและสังเกตดู จีนยังไม่เคยมีข้อตกลงในด้านความมั่นคงกับรัสเซียเลย แบบมาตราห้า
ค่ะ
แต่ว่าอเมริกาตอนนี้มีเยอะเลยนะครับ เป็นมาตราห้าในนาโตแม้ว่าการประชุมที่เดแคมป์เดวิดจะไม่ได้ออกมาเป็นสามสามฝ่ายที่เป็น common defense นะครับอย่างหนูก็เคยเรียนทางด้านรัฐศาสตร์ common defense กับหรือว่า collective defense จริงๆนั้นจะต่างกับ collective security collective security หมายถึงว่าเป็นภัยคุกคามทั้งภายในองค์กรและนอกองค์กร อย่างองค์การสหประชาชาติ แต่ถ้าเป็นแบบนาโตเป็นการป้องกันภัยคุกคามจากภายนอก ซึ่งตอนอาจารย์เรียนอยู่เขาเรียก common defense แต่เดี๋ยวนี้ว่า collective หมายความว่าประเทศใดถูกคุกคาม ทุกประเทศอื่นต้องช่วย ทางด้านของอเมริกาปรากฏว่าไงครับ มีทำกับนาโตนะครับ แล้วก็มีข้อตกลงในลักษณะลึกซึ้งกับทางด้านของญี่ปุ่น กับทางด้านของอะไรครับ
ค่ะ
กับทางด้านของกันนี้ในการประชุมแคมป์เดวิดทั้งสามประเทศแนบแน่นกันมากเลย ยังไม่กล้ามีข้อมาตราห้าเลย เพราะที่ไม่ต้องการมาตราห้าเพราะว่าอะไรครับ
อืม
เพราะว่าถ้ามีมาตราห้านี่หมายความอเมริกาตกต้องถูกบังคับ อาจจะต้องช่วยเหลืออะไรครับ ช่วยเหลือ
ค่ะ
ญี่ปุ่น แต่เขาพูดง่ายเขาอาจจะช่วย แต่อยู่ในดุลยพินิจเพราะฉะนั้นถึงไม่มีเรื่องของ
อืม ไม่ได้มีข้อตกลง
common defense ใช่เลยแต่เขาก็บอกกับทางด้านญี่ปุ่นกับอเมริกา
ค่ะ
แม้ไม่มีตัวนี้ แต่ว่าเราจะยอมรับว่าการคุกคามประเทศใดประเทศหนึ่ง
ค่ะ
เป็นการคุกคามอีกสองประเทศ มันใกล้เคียงที่สุดแล้ว
ค่ะ
แต่ไม่ใช่นะครับยังไม่ถึงที่ตรงนั้น
อืม
และอย่างหนึ่งถ้าเป็นไตรภาคี คน คนอะไรครับคนในญี่ปุ่นกับรัสเซีย ต่างคนต่างก็อาจจะไม่พอใจประชาชนนะไม่อยากจะแนบแน่นกับญี่ปุ่นเข้าใจไหมครับผมอยากจะช่วยเพราะจะมีปัญหาว่าทุกวันนี้ถึงจะใช้มาตรการสองฝ่ายที่ทำขึ้นหลังสงครามโลกนะครับแล้วก็ทำให้แนบแน่นขึ้นส่วนจีนไม่มีอะไรกับรัสเซียเลยนะครับในส่วนนี้และในเรื่องของ
ค่ะ ไม่ใกล้ชิด
และคนไปเข้าใจผิดนึกว่าอะไรครับไอ้ตัวที่เป็นอะไรครับทาง
ค่ะ
High Cooperation นะครับไอ้ตัวที่ตัวนั้นคนละเรื่องเลยอันนั้นไม่มีมาตราห้าเพราะฉะนั้นจีนไม่มีพันธมิตรในลักษณะที่อาจารย์ได้ฟังถึงนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความแตกต่างกันเยอะมากครับถ้าเราเข้าใจลึกๆในแง่กฎหมายระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นจีนเองเพียงแต่บอกกับรัสเซียบอกว่าแม้เราจะไม่มีแต่เราแนบแน่นนะครับเหลือเกินน่ะอะไรตรงนองเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่ทำให้
ค่ะ
ทางด้านยุโรปอเมริกาชักจะไม่พอใจมันแนบแน่นแบบนี้หมายความว่าอย่างไงวะเนี่ยเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นนี้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆไม่ได้เข้าไปช่วยเหลืออยู่ปูตินอย่างที่ปูตินต้องการจะช่วยเหลือระดับหนึ่งให้มันไม่น่าเกลียดระหว่างไอ้เพื่อนฝูงช่วยแต่ไม่เลยเถิดจนทั้งไปเกิดอะไรครับไปเกิด
ค่ะ
alienate ก็คือไปทำให้ทำให้เกิดผลกระทบทางด้านการค้าของเขากับทางด้านสหภาพยุโรปแล้วก็ฉันสังเกตดูเขาก็ให้ความสำคัญมากพยายามดีใจมากเลยที่มาครองเนี่ยทำตัวเหมือนม้าเมืองทรอยอะไรตรงนั้นน่ะกำตัวที่ตรงนี้เพราะในนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าความสนิทของจีนกับรัสเซียมันมีข้อจำกัดในตัวมันเองและถ้าคุณเป็นคนจีนนะถามเลยครับนะครับในในแง่นี้คุณครับสิ่งที่สำคัญคืออะไรในประวัติศาสตร์เนี่ยคุณไม่มีปัญหากับอเมริกานะครับแต่รัสเซียเนี่ยมีปัญหาเพราะฉะนั้นในกรณีนี้จะเกิดขึ้นและจะเล่าตลกให้ฟังอย่างหนึ่งนะครับผมก็สอนนักศึกษาจีนแล้วก็มีคนไปพูดเยอะแค่ถ้าเกิดรบกันนะสงครามโลก
ค่ะ
นะครับจีนจะช่วยใครระหว่างอเมริกากับรัสเซียถ้าเป็นคนไทยเนี่ยโหช่วยรัสเซียแน่นอนเพราะว่าจีนถูกท่านผมก็ขำๆแล้วผมก็รู้ว่าจะคำตอบเป็นไงผมก็ถามนักศึกษาจีนก็หัวเราะ
ค่ะ
ก็ว่าทำไมครับ ช่วยทำไมครับ นะครับอยู่เฉยๆ เพราะอะไรครับถ้าหากว่าอเมริกากับรัสเซียรบกันมันตายทั้งคู่อเมริกาจีนพังงาดเป็นมหาอำนาจเลย
อืม ค่ะ อืม
คุณคิดดูนะที่เราวิเคราะห์เนี่ยมีปัญหาเพราะถ้าเกิดรบกันจีนเองอยู่เฉยๆยิ่งใหญ่เลยไปช่วยมันทำไม
ค่ะ อา ค่ะ ไม่ ไม่ช่วยใครเลย ไม่อยู่ข้างไหนเลย
<laughs> ใช่ไหมครับ
รอหยิบชิ้นปลามันอย่างเดียว ค่ะ <chuckles>
ใช่ครับเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างของการวิเคราะห์นะของเราเนี่ยไปมองในลักษณะที่เขามองจากความรู้สึกอะแต่ในแง่ logic นะจะช่วยทำไม
ค่ะ อืม ค่ะ
สองประเทศนี้ในทฤษฎีเกมสู้กันเมื่อไหร่ตายทั้งคู่จีนพังงาดขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะ
นี่ก่อนในแง่ของอะไรครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกับเป็นส่วนตัวนะเฮ้ยเราเพื่อนฝูงต้องช่วยเหลือกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ต้องต้องเกมทางด้านภูมิรัฐศาสตร์
ค่ะ อืม มันมีมิติของผลประโยชน์ของประเทศมาเกี่ยวข้อง
ใช่ ใช่เลย
ค่ะ
เพราะว่าความสัมพันธ์ทางด้านต่างประเทศมันวิเคราะห์ไม่เหมือนกับเรื่องความรู้สึกส่วนตัวนะแต่เราเอาความรู้สึกส่วนตัวชอบไม่ชอบไปช่วยวิเคราะห์มันจะภาพไม่ตรงกับความเป็นจริงครับ
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารการลงทุนจาก Trader KP กดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพวกเราพร้อมทั้งรับสิทธิพิเศษอีกมากมาย